ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำบักกันครับทุกคนผมก็มาซื้อวัตถุดิบกันก่อนครับวันนี้วัตถุดิบที่ผมจะเอามาใช้ในทุกคนก็จะไปซื้อไอติมที่ร้านอาหารนะครับผมสิ่งที่ไปซื้อในวันนี้ก็จะเป็นไอศครีมนะทุกคนแล้วก็จะมีขนมนงนำต่างๆทุกคน
เดี๋ยว ออฟ ผม จะบอก
ว่าค่าเสียหายครั้งนี้หมดไป50 บาทก็ซื้อน้ำแข็งเปล่าอีก5 บาทว่ารวมๆหมดนี้แล้ว50
แล้ว จะบอก
บาทจริงๆทุกคนเออตกใจกันเราก็เอาขนมที่เราซื้อมานะทุกคนใส่ไปในเครื่องใส่ไปหารถเลยนะทุกคนนี่เป็นฟันโอนะทุกคนใช่ไหมว่าเออนั่นแหละทุกคนฟันโอนั่นแหละทุกคนก็ใส่ลงไปเลยทุกคนต่อจากนั้นก็แกะไอศครีมใส่ลงไปเหมือนกันแต่ผมแนะนำว่าทุกคนใครซื้อไอศครีมมาให้แกะกินเลยนะไม่ต้องเอามาปั่นเหมือนผมดอกความขี้เกียจเคี้ยวทุกคนเข้าใจไหมคนกินฟันก็เลยจะเอามาปั่นจริงๆก็หาเรื่องเปลืองไฟนั่นแหละทุกคนรู้จะทำอะไรก็เอานู่นเอานี่มาปั่นเล่นๆไม่ใช่สิเดี๋ยววันนี้เราไปทำออฟบักกันนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะถามอีกว่าออฟบักคืออะไรบักเนี่ยมันมาจากสตาร์บัคทุกคนในความที่เราอยากกินสตาร์บัคมากๆเราเองก็ไม่ใช่คนรวยๆเนาะได้สูงสุดก็เมซอนแก้วละ80
ปัน กัน ผม เอา ไม่ ไม่ ออฟ คือ เรา กิน อ่ะ
บาทเอาจริง80
เฮ้ย
บาทก็แพงนะในวันนี้ผมก็เลยมาทำเองทุกคนจะทำสตาร์บัคในรูปแบบของตัวเราเองบอกว่ารสชาตินี้ไม่รสชาติไรคุณคนช่วยตั้งชื่อให้ผมที่ตาวันนี้ทุกคนเราก็เทลงไปเลยนี่คือปั่นเสร็จแล้วทุกคนจะบอกว่าปั่นเนี่ยออกมาแบบ
เว้ย จะมา จะ ใน
smooth มากทุกฟังดีๆนะ
คน
smooth ต้อง
มัน
S ด้านหลังด้วยทุกคน smooth จากนั้นทุกคนเราเอานุ่มที่เหลือนะทุกคนมาบีบๆแล้วก็ใส่ด้านบนท็อปปิ้งนะทุกคนจังหวะนี้มาเลยครับทุกคนกับป้ายสตาร์บัคของเราไม่ใช่สิออฟบัคนะทุกคนก็เขียนลงไปเลยทุกคนแล้วก็เอามาแปะจะบอกว่าหรูดูแพงมากแพงในแบบฉบับของเล่นเอาความหาทำของเราก็ไม่มีสิ้นสุดจริงๆก็ไปเอาเสื้อของแม่ที่แบบแม่ใช้ใส่เสื้อตกแต่งอ่ะทุกคนก็ยืมมาใส่ก่อนเพื่อที่จะให้เวลากินมันดูหรูดูแพงนี่พูดปากเปล่านะเพราะว่าแม่ไม่อยู่ก็เลยเอามาใส่ได้บอกว่ารสชาติมันดีมากทุกคน
ต่อ จัง เอ้ย ดู เอา แบบ เอา ยืม จะ
feel แบบไอศครีมที่กำลังละลายแต่มันละลายไม่สุดอ่ะทุกคนมันจะมีความยุ่มยุ่มยืดยืดเหมือนชีสแหละเออเขาบอกให้ถูกเหมือนกันนี่ก็ไปเปลี่ยนชุดมาใหม่แล้วนะทุกชุดเดิมมันคันคันมาก
กิน คน กัน คน